รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน ผมขอแจ้งรายละเอียดหน่อยนะครับผม ภาพเหตุการณ์ในวิดีโอชุดนี้เป็นคลิปวิดีโอที่เคยโพสต์มาแล้ว เนื่องจากมีข้อผิดพลาด จึงมีการลบและแก้ไขใหม่ เหตุการณ์ในคลิปวิดีโอนี้เกิดขึ้นเมื่อพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหตุการณ์ใดที่ไม่เหมาะสม หรืออาจจะมีหลาย ๆ เหตุการณ์ที่ไม่สอดคล้องกับปัจจุบัน ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ใครที่เคยดูคลิปวิดีโอนี้แล้ว อยากดูซ้ำอีกผมก็ขอขอบคุณครับผม ส่วนคนที่ยังไม่เคยดูคลิปนี้ หรือเพิ่งจะติดตามไม่นานมาก ก็เชิญรับชมคลิปวิดีโอเก่าๆ เพื่อทำความรู้จักกับผมให้มากขึ้น วิธีการถ่ายทำรวมไปถึงขั้นตอนการตัดต่อ อาจจะดูไม่ค่อยเป็นปัจจุบัน หรือไม่มืออาชีพมากนัก หรืออะไรหลายๆอย่างทำให้คลิปดูไม่สนุกก็ขออภัยด้วยครับผมมันเป็นช่วงที่ผมเพิ่งเริ่มหัดตัดต่อด้วยตัวเอง ทั้งหมดจริงๆ ความรู้ความสามารถก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต พร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม สวัสดีครับ เพราะว่าผม JoJoe Perfect คนเดิมกับช่วงเพราะรอยสักไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เป็นยังไงบ้างครับสบายดีกันไหมคนไทยแล้ววันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องสักยี่ห้อหนึ่ง นั่นก็คือยี่ห้อชายยีนเหมือนเดิม จากที่ทุกๆคนก็ได้เห็นว่าผมใช้เครื่อง Hawk Thunder มาตลอด แล้วก็ไม่กล้าเปลี่ยนใจไปใช้รุ่นอื่น เพราะกลัวผลลัพธ์จะออกมาไม่ดี กลัวจะไม่เข้ามือและจะมีผลเสียต่องาน และครั้งนี้ผมก็ได้รวบรวมความกล้า ฉีกตัวเองจากความคิดเดิมๆเพื่อเปิดใจพบกับสิ่งใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็เป็นวันแรกที่ผมได้เครื่องชายยีนโซโนวามา แต่ในคลิปนี้จะอ่านว่าโซนาวาตลอดเลย ด้วยความตื่นเต้นก็ไม่ได้ศึกษาอะไรมากมาย ดีใจไม่เคยมีเครื่องสักราคาแพงขนาดนี้ เป็นเครื่องสักตัวแรกที่แพงที่สุดในชีวิต รูปแบบรูปทรงของเครื่องจะเป็นยังไง จะมีข้อแตกต่างจากเครื่องเดิมไหม และใครจะเป็นคนโดนคนแรก เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอย่ารอช้าไปรับชมคลิปกันเลยครับผม และแล้วก็มาถึงจนได้ โคตรลุ้น มาแกะดูกันเลย ผมก็ สั่งเข็ม โอ้มีของแถมด้วยว่ะ ว้าว ของแถมหรือเขาส่งผิดวะ เป็นหมวกของ อะไรไม่รู้ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก มีสติกเกอร์ของร้าน มีเสื้อของชายเยน ว้าว ผมก็มีผมสั่งเข็มมาด้วย อันนี้เขาไม่ได้แถมนะ มา ดูลูกรักของเรา ทำไมกล่องมันแปลกๆวะ มือหนึ่งใช่ไหมเนี่ย นี่นี่นะนี่เป็นชื่อรุ่น ดูข้างในกันดีกว่า เชโด แกะมาก็จะเป็นอย่างนี้ มีสองฝั่งก็
Okay.
ตอนนี้จะเป็น กระบอกจับใช่ปะน่าจะใช่ดิ
Yeah.
นะสวมไป กระบอกจับสี่อันให้มา ฟบ ว้าวเจอแล้ว คือกล่องเวอร์มาก เรื่องแค่นี้ มันก็จะมี คู่มือ คู่มือ ที่การใช้ นี่จะเป็นสาย หมดละ มาดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดี ได้ลองเป็นคนแรก ได้แล้วหนูทดลองคนแรกจะเป็นคนโดนเครื่อง คนแรกเครื่องตัวใหม่ยินดีด้วยครับ แอลกอฮอล์ยังดุ้งนี่ก็เป็นหนึ่งในแก๊ง หลังเสีย อันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้แต่จำไม่ได้ว่ามีรูปตอนแรกหรือเปล่า ถ้ามีรูปตอนแรกก่อนที่จะ ลงสีเดี๋ยวยังไงจะขึ้นให้ดูแล้วกัน อันนี้น่าจะลงกันไปหลายรอบแล้ว ตอนแรกน่าจะมีแต่เส้นแล้วก็มีเงามาช่วงนี้มั้งนิดหน่อย วันนี้มาทดสอบเครื่องตัวใหม่ นี่ซีลเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้ ชีแม่งโคตรเบาอ่ะ เดี๋ยวเริ่มจาก เดินเส้นก่อนเลย ต้องลองทุกสเต็ปเว้ย อันนี้ใช้เข็ม เก้า อาร์ แอล ของ อีลิก ตอนนี้ใช้ไฟอยู่ที่ เก้าจุดห้า <laughs> ใช้ไฟอยู่ที่ เก้าจุดห้า ไม่ได้มีพื้นฐานหรือบรรทัดฐานอะไรเลย ลองเปิดเครื่องดูแล้วมันเสียงมันได้ เฮียแม่งโคตรเบาอะมันเหมือนจะหลุดมือ อันนี้ก็คงไม่ได้เห็นเส้นจริงๆทั้งเท่าไหร่เพราะว่า ลูกค้ามีเส้นมาอยู่แล้วแค่ต้องเก็บเส้น เฮียเบา จับอยู่ สัตว์สองหมื่นสี่อ่ะเฮียไม่จับได้ไง ว้าว มันก็ มันนิ่มกว่า Thunder อะ แต่ไม่บอกไม่ถูกว่ามัน หนึบกว่าหรือเปล่า หรือว่ายังไม่ชิน แม่งเบาอะแม่งจะหลุดมือ ได้อยู่ แต่เครื่องมันใช้ไฟเยอะกว่า Thunder นะ ตอนแรกเข้าใจว่ามันจะเป็นมอเตอร์ตัวเดียวกันหรือเปล่า แต่อย่าง Thunder ใช้อยู่ประมาณ แปดจุดห้า ตอนนี้ใช้อยู่ เก้าจุดห้า แล้วพอรู้สึกว่าไม่พออยากเพิ่มอ่ะ เป็นว่า ทดสอบเรื่องเส้นแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวลูกค้าตาย ก็แม่งว่า มันอยู่ที่กูเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่เครื่องนะ <laughs> นี่ลองลงสิใช้ไฟเท่าเดิม เก้าจุดห้า เข็มควาดอน สิบห้า เอ็ม โค้ง ศูนย์จุดสามศูนย์ อืม ความรู้สึกว่าแม่งแม่งก็เหมือน Thunder แต่ว่ามันนิ่มกว่ามันนุ่มกว่าเหมือนวัตถุดิบมันดีกว่า เหมือนวัสดุมันดีกว่าแบบแบบ ใส่เข็มเข้าไปก็แน่นไม่ ไม่มีเสียงเข็มสักเท่าไหร่ แต่เรื่องความหนึบ น่าจะไม่ต่างกันมากอ่ะมันไม่มันไม่ใช่ว่าสะกิดแล้วติดเลยเหมือนที่ที่อยากจะได้ความรู้สึกตอนแรกที่อยากได้ เครื่องเพนคิดว่ามันจะคิดว่ามันจะตะกุยกว่านี้ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะไม่ชินนั่นแหละเพิ่งจับครั้งแรก ใช้เวลาอีกสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะเข้าใจมากกว่านี้ ไม่ได้รู้สึกว่าแย่จนจนอยากจะหยิบ Thunder ขึ้นมาใช้ตอนเนี้ยก็รู้สึกว่า คือมันดีมันนิ่มกว่า แต่ตอนนี้ที่เป็นปัญหาเพราะว่ามันมันมันเบาเนี่ยแหละมันไม่ถนัดมือกลัวมันหลุดมือ ทำอะไรต้องระวังระวังหน่อย คือเหมือนเหมือนเหมือน Thunder ที่พัฒนาขึ้นมาความรู้สึกว่าประมาณนั้นอะ ก็ Thunder มันหมื่นเจ็ดอันนี้มันสองหมื่นสี่อะมันคงพัฒนาขึ้นมาหลายพันนะนะ พอลงสีต้องการให้มันปล่อยเข็มออกมาอีกหน่อยมันเข็มมันตื้นไป เออผมว่ามันนุ่มมันนุ่มมาแหละมัน มันนุ่มกว่า แต่เรื่องติดง่ายไอ้เรื่องติดง่ายติดยากอะไรเงี้ยเหมือนกัน ความรู้สึกเหมือนใช้เครื่องตัวเดิมอะแต่ว่ามัน มันนุ่มมันนิ่มอะ มันซอฟซอฟว้าว แล้วก็เนี่ย ถ้าเป็น Thunder เลือดจะออกกว่านี้ แต่นี้ไม่ค่อยเห็น หรืออาจจะ เดี๋ยวต้องลองพื้นที่ใหญ่ๆดู เออเหี้ยสนุกว่ะ มันรู้สึกได้แหละว่ามัน มันมีอะไรที่ดีกว่าแต่ว่ามันไม่ได้ดีเวอร์แต่แบบเหมือนสิ่งที่อยากจะได้ เนี่ยสังเกตดูดิสักไปพักนึงแล้วยังไม่ได้เช็ดเลนมันไม่มีเลือด น่าจะนั่นแหละ ระบบมันคนละระบบมันมันเป็นไดเรกกับเพนนะ
Okay.
อืมลงสีนึบดี เออสนุกว่ะ ไม่ยังไม่เคยเปิดคลิปดูเลยว่าเขาใช้ไฟกันเท่าไหร่ คือศึกษามาหลายเครื่องแล้วแล้วก็แบบตัดสินใจไม่ได้อะ แม่งแต่ละเครื่องมันก็สองหมื่นกว่าบาทหมดเลยมันก็ ตัดสินใจลำบากแล้วแล้วพอวันหนึ่งที่แบบ เหี้ยเราอยู่กับ Thunder มาสี่ปี สี่ปีนี้ไม่ใช่ตัวเดียวนะ ใช้ไปได้ประมาณสามปี ก็ซื้อ Thunder อีกตัวหนึ่งอะ แค่แค่อยากมีเครื่องมือหนึ่งอีกครั้งเฉยๆอะเพราะว่าความรู้สึกว่าเหมือนเราทำงานออกมาได้ไม่ดีอะ
Okay.
แล้วเราก็ไม่กล้าเปลี่ยนใจไม่กล้า ไม่กล้าเปิดใจไปใช้ยี่ห้ออื่นกลัวเรากลัวมันจะไม่เข้ามือกับเราเนี่ย พอมาเนี่ย ก่อนที่จะซื้อเครื่องเนี่ยคือก่อนที่จะซื้อเครื่องตัวนี้ความรู้สึกมันก็แบบเหมือนแบบ เหี้ยเราย่ำอยู่กับที่ว่ะ เราใช้เครื่องตัวนี้มาสี่ปีแล้ว อยากเปลี่ยนแล้วก็แบบ มันจะมีอะไรพัฒนาขึ้นบ้าวะอะไรเงี้ย แต่แม่งตัดสินใจไม่ได้เลยถาม เลยถามคนขายเลย คิดว่าเขาก็เป็นช่างสักเหมือนกันอ่ะเขาก็ไม่ได้ขายของอย่างเดียวอ่ะเราก็บอกเหตุผลว่าเราอยากได้เพราะอะไร
Okay.
เราก็บอกสเปคไปว่างานเราเป็นเน้นลงสีถมดำ เขาบอกตัวนี้เลยน้อง เชื่อพี่ ก็โอนตังเลย แล้วก็ถือว่าประทับใจอ่ะ ไม่ไม่ได้แย่แต่ตอนนี้ต้อง แก้ปัญหาเรื่องเรื่องตรงที่มันเบาเนี่ย น้ำหนักนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่กระแทกเบานะ น้ำหนักมันเบาแล้วมันดูดิ เหี้ยมันหลุดมือได้ตลอดเวลาเราไม่ชินอ่ะเราเคยใช้เครื่องที่มันถ่วงข้างหลัง ก็สรุปนะครับจากการใช้เครื่องโซนาวาตัวนี้ ครั้งแรกถ้าเปรียบเทียบกับ Hawk Thunder ก็ถือว่าดีดีเลยแหละ แต่ว่าจะมีความใกล้เคียงกันน่ะมากเลยแหละมันจะนุ่มกว่ามันจะเสถียรกว่าแต่ความรู้สึกว่าสักติดง่ายติดยากอะไรเงี้ยเหมือนกันเหมือนกันเลยอ่ะแต่แค่เหมือนจะแบบเหมือนเป็นตัวพัฒนามาจาก Thunder แหละก็ไม่ได้ว้าวถึงขนาดว่าไม่เหมือนกันเลยหรือว่ามีคุณสมบัติอะไรที่แตกต่างอย่างใช้เลนเส้นหรือใช้ลงสีก็ผลลัพธ์ก็จะคล้ายกันเลยแต่ถามว่าดีกว่าไหมดีกว่าอาจจะเป็นเพราะวัสดุแล้วก็ปีใหม่ที่เขาออกมาที่หลังอ่ะก็ประมาณนี้วันนี้เดี๋ยวใช้สักอาทิตย์หรือสักเดือนหนึ่งก็น่าจะดีขึ้นเข้ามือกว่านี้แหละอาจจะมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมยังไงก็จะมาลงคลิปบอกเรื่อยๆแล้วกันนะครับแต่สำหรับผมอ่ะไม่ว่าจะเครื่องไหนอ่ะถ้ามันมีระดับในระดับหนึ่งอ่ะไม่ไม่ได้ว่าเครื่องเกรดต่ำมากๆอ่ะผมว่าก็ดีหมดแหละเอาปรับตัวเราเข้าหาเครื่องดีกว่าถ้างบน้อยก็ใช้ตัวที่มีอยู่หรือกำลังที่ซื้อไหวแล้วก็พัฒนาตัวเองเข้าไปหาเครื่องประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อน
Okay.